ซีรีส์คำนวณหุ้นกู้ปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับ สี่แสน บาท อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ
บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับ หรือ SCC ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกเสนอขายหุ้นกู้นะครับ ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันอายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือนนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวนไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านหน่วยนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท มูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ โดยมีหุ้นกู้ อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการออกหุ้นกู้ครั้งที่สองนะครับ ปี สองห้าหกแปด ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสอง นะครับ อยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนปี สองห้าหกเจ็ด วงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน สามแสนล้านบาทนะครับ เสนอขายหุ้นกู้ ในกรณีทั่วไปซึ่งได้แก่นะครับ มีทั้งหมด มีทั้งหมด สาม กลุ่มบุคคลที่เสนอขายได้แก่ หนึ่ง นะครับ ผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปซึ่งผู้ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด เพื่อการไถ่ถอนหุ้นกู้ นะครับ ผู้ออกหุ้นกู้ SCC สองห้า โอ เอ นะครับ แล้วก็ สอง ผู้ลงทุนประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนทุกรุ่น และหรือผู้ถือหุ้นกู้บริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชนทุกรุ่น และหรือผู้ถือหุ้นกู้นะครับ บริษัท เอส ซี จี Chemical จำกัดมหาชนทุกรุ่นนะครับ ผู้ถือหุ้นกู้ปัจจุบัน และ สาม ผู้ลงทุนทั่วไป อันดับความน่าเชื่อถือหุ้นกู้นะครับ A คงที่จากบริษัททิสเรตติ้งจำกัดมหาชน อ่ะนะครับ ระยะเวลาการเสนอขายสำหรับนะครับ คนที่อยู่ใน ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือผู้ถือหุ้นกู้เฉพาะหุ้นกู้ของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยนะครับ ก็เสนอขายวันที่หนึ่ง ถึง ห้า กันยายน สองห้าหกแปด ส่วนผู้ถือหุ้นกู้ที่เป็นหุ้นกู้ปัจจุบันแล้วก็หุ้นกู้ในเครือบริษัทนะครับ ปูนซีเมนต์ไทย ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด และผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ กันยายน สองห้าหกแปด นั่นเอง ผู้ประสานงานการจัดออกและการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ บริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดนั่นเองนะครับ
หุ้นกู้นะครับให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนสามเดือนให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งนะครับเดือนที่หนึ่งถึงสาม เงินต้น สี่แสน ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยที่รับ สองพันหกร้อยหกสิบสาม บาท หนึ่ง สตางค์ เดือนที่สี่ถึงหกนะครับจำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยที่รับ สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาท หกสิบ สตางค์เดือนที่เจ็ดถึงเก้าจำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยที่รับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาท สิบเก้า สตางค์เดือนที่สิบถึงสิบสองจำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยที่รับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาท สิบเก้า สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทนั่นเอง ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เหลือ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น สี่แสน บวกดอกเบี้ย สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เป็น สี่แสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รับไปเลย
ก่อนจากการนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ปูนซีเมนต์ไทยนะครับจะมากัน นะครับสลับนะสลับกับหุ้นกู้เช่นประเภทประเภทอื่นนะครับหุ้นกู้ประเภทอื่นเพราะนั้นเรามาดูกันว่าถ้าจอง หนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่ ห้า สี่แสน ห้าแสนเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะผลัดเปลี่ยนตัวเลขมาพูดคุยกัน ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ